วันนี้นะคะมัมม่าต้องอยู่บ้านดูแลลูกแมวป้าป๋าก็เลยพาเด็กๆไปข้างนอกค่ะ แล้วก็ได้ของเล่นกันกลับมานะคะ นี่มัมม่ายังงงว่าได้มาเนื่องในโอกาสอะไรนะคะเลโอครับของเลโอเป็นอะไรครับ ปืนเขาเรียกปืนอะไรนะลูก Nerf หรืออะไร ใช่ไหมครับอ่ะไม่ใช่ อันนี้เป็นปืนของ Bandai
これじゃない。
โอเค ของ Bandai เนาะตรงนี้คุณเป็นอะไรครับ ปืน Nerf นีน่าจังของนีน่าจังคือ
姫ちゃんですよ、姫ちゃんですよ。
ตุ๊กตา Licca ตุ๊กตา Licca จ้า
姫ちゃんリカですよ。
มัมม่าไม่ซื้อให้นีนานะ แต่ป้าป่าไปซื้อมาแล้วนะคะ
青じゃん。フォートナイトじゃない、青だよ。耳が。
คนนี้คือใครอะลูก Licca จัง Licca จัง น่ารักจังเลยเนาะนีนาชอบใช่ไหมคะ ชอบไหมคะนีนะ อันนี้ริคุเขาชอบเล่นนะคะ คือมัมม่าเคยซื้อให้แล้วอันหนึ่ง สงสัยไปขอป้าป่ายเพิ่มอีกอันหนึ่ง อันนี้คุณเปิดเลยครับ ไหนเป็นยังไง อันใหญ่นะมัมม่าว่ามันน่าจะหนักนะลูก อันนี้ที่ใส่กระสุนเหรอลูก เยอะมาก ของเลโอทำไมมันเป็นของ Bandai อะลูก อันนี้เราไม่เคยมีนะยี่ห้อเนี้ย อันนี้คืออะไรอะลูก กระสุนเหรอ เยอะมาก มะหมาว่ามันหนักอะเล่นยากออกใหญ่ๆอะ นี้เป็นที่ใส่กระสุนใช่ไหมลูก คือการเล่นแบบมีกระสุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมัมหม่าไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะว่า มันจะแบบลูกกระสุนจะหายอะค่ะ พอเล่นๆไปแล้วเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วเนี่ย หายหมด อันนี้แรงมากนะคะ แรงมากอะ เดี๋ยวลองยิงดูนะคะ โอ้โห แรงมากค่ะ อันนี้ห้ามโดนคนหรือโดนแมวหรือโดนอะไรเลยนะคะ ของนี้คือประกอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเอาลูกกระสุนใส่เข้าไปสิ เรียบร้อยแล้วใส่ถ่านแล้วเป็นไงครับ โอ้โห อย่างเท่ครับ ลอง โห แรงมากเลยอะของนิคุกระเด็นมาเลยอะ เดี๋ยวขอตัวไปเล่นกันก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ จันเน่